ต่อไปไข่เค็มนะคะ ไข่เค็ม อันนี้ไข่เค็มที่เราทำไว้ ไข่เค็มไข่ดาว ไข่เป็ดเราเอง ไข่เราก็ทำไข่เค็มเอง เรามาลองดูว่า มันจะเป็นอย่างไร โอ้โห อยากให้เพื่อนๆได้ดู ดูความแดงของเขา ว้าว เนี่ยแดงมากเลย ไข่ที่ด้านในแดงแล้ว สรุปไม่เน่า ทำได้ผล เดี๋ยวดูกันต่อไป เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆ เป็นไข่แดงที่แบบ น่ากินมาก รออีกพักนึง กรอบนอก โอ้ยกระเด็น สุกแล้ว ไข่เค็มไข่ดาว วางไว้ก่อน ลูกที่สอง ไข่เค็มไข่ดาว อึ๊บ อึ๊บ โอ้ยเสียงเป็ดร้องอยู่นู่น แล้วเราจะให้ดูความกลมของเขา โอเคค่ะ อันนี้เสร็จแล้ว ว้าวว้าวว้าวรู้สึกว่าจะกระเด็น กระเด็นกระเด็นกระเด็นโอ้ยกระเด็นโดนกล้องแล้ว กระเด็นโดนโทรศัพท์แล้ว ใส่สักหน่อยนึงเพื่อให้เขากรอบสักหน่อย ใส่นิดนึง ไข่ดาวเค็มค่ะ เราเอากรอบนอกนุ่มใน โอเค เราหยับได้แล้ว โอ้ย กระเด็นมากมาย โอเค น่าจะพอละ เพราะว่ามันกระเด็นมาก โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน โอเคค่ะ